สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมคะได้เวลาเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้จะทำกระเพราเนื้อนะจ๊ะ ดูเนื้อแดงๆเลยมีติดมันด้วย แล้วก็นี่เลยค่ะ ปลาเค็ม ใบกะเพราใช้ทั้งพริกแห้ง พริกสดเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชม ไป ทำกะเพราด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ตำพริกกันก่อนเลยเนาะ กะเพราเนี่ยถ้าไม่เผ็ดนี่จะไม่อร่อยเลยนะคะคุณผู้ชมต้องรสชาติเผ็ดๆเลย ใส่พริกใส่กระเทียมเยอะๆหน่อย เอาแบบเผ็ดๆร้อนๆเลยนะ พริกแห้งก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ละเอียดแล้วนะคะ นี่เลย แดงๆเลยนะคุณผู้ชม ไปผัดกันเลยเนาะ วันนี้เราถอยทัพพีมาใหม่นะคะคุณผู้ชม นี่ เป็นไม้ สวยเลย เอาละ พริกแดงๆลงไปเลยนะ เผ็ดแน่ๆคุณผู้ชม ดูจากสีแล้ว แน่นอน เคี่ยวให้พอหอมสักหน่อย เนื้อไป กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะคุณผู้ชม เตรียมตัวตักข้าวรอได้เลยนะ ระหว่างที่เรารอเนื้อสุก เราก็มาปรุงรสชาติด้วยกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา น้ำมันหอย กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะคุณผู้ชม อนุญาตให้จามได้นะคะ ซอสฝาเขียว อ๋อ รสดี ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ ผงชูใจ เราก็จะใส่ชูใจไปด้วยเนาะ กระชับรสชาติค่ะ น้ำไม่ค่อยเยอะนะ ชิมรสชาติกันสักนิดนึงนะคะ เผ็ด เผ็ดนำเลย ใส่น้ำปลานิดนึง กะเพรา โอ้ย อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าฉุนๆอย่างนี้ เอาละ เดี๋ยวทอด ปลาเค็มก่อนเนาะ เป็นไงคุณผู้ชม ควันขึ้นเอือห่วยเลย 3 ตัว เอาละระหว่างที่รอเราก็ไปเอา กะเพราใส่จานก่อนเลยเนาะ ฟังเสียงทอดปลาเค็มไปด้วยนะคะคุณผู้ชม จามซะ จมูกแน่นไปเลยอะค่ะคุณผู้ชม แค่นี้ก็เลิศแล้วเนาะคุณผู้ชมจ๋า เนี่ย จะเป็น ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมกับข้าวของเรา กระเพราเนื้อนะคะ นี่ โอ้ย เผ็ดจริงๆ คุณผู้ชมขอบอกมีมันมันด้วยนะ จะเคี้ยวหนึบหนับเลยนะคุณผู้ชม นี่ โอ้ย ข้าวสวยต้องเข้าแล้ว ต้องรีบมาด่วน ทานกับปลาเค็มเลยนะคะคุณผู้ชม ก็ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ